สพฐ.ประชุมร่วมกับอว.แลกเปลี่ยนข้อมูลเด็กจบม.6 ทุกสังกัดให้ชัดเจน เพื่อใช้สมัคร TCAS ดร.อำนาจ วิชยานุวัติ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยภายหลังการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อแนวทางการปรับปฏิทินกิจกรรมให้สอดคล้องกับการเลื่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2563 ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมการประชุมได้เน้นเรื่อง TCAS เนื่องจากเดิมทีทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหน่วยงานกลางเพื่อรวบรวมจำนวนเด็กนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากสังกัดต่างๆ ที่จะใช้ TCAS ในการเข้าสู่มหาวิทยาลัย โดยทางอว.ขอให้สพฐ.ดำเนินการคือ 1. ปรับปรุงข้อมูลให้สมบูรณ์ โดยขอให้ปรับปรุงให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 เมษายน 2563 เพื่อที่จะประมวลผลในวันที่ 27 เมษายนนี้ 2. หากเด็กนักเรียนมีข้อมูลที่ถูกต้องแล้ว สามารถเข้ายื่นเรื่องได้เองในการใช้สมัคร TCAS การประชุมครั้งนี้ทำให้กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้มีการประสานการทำงานร่วมกัน เกิดการส่งต่อข้อมูลซึ่งกันและกัน ทั้งนี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้กำหนดปฏิทินการสอบเหล่านี้ใหม่เรียบร้อยแล้ว และจะประกาศให้ทราบอีกครั้งค่ะ